สาวสกลล้างน้ำเปล่าก่อนนะจ๊ะรอบหนึ่ง รอบนี้ก็จะใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไป ดับคาวเนาะ แล้วก็น้ำส้มสายชูจ้ะ กะเอาด้วยจ้ะพี่น้อง กะเอาให้มันพอดีกับน้ำเฮาที่เฮา ใส่ลงไปล้าง แล้วก็ คั้นๆแหน่จักหน่อยจ้ะ ถูๆเนาะ ไส้เราจะได้ไม่คาว ก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องดับคาวด้วยการเอาไปต้มอีกทีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปในนั้น มันก็จะ กลิ่นคาวมันก็จะลดลงไปอีก ตั้งน้ำให้เดือดเลยจ้า เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปต้มนะจ๊ะ ให้มันดับคาวเนาะ หลังจากนั้นเราก็ทยอยเอาไส้อ่อนที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วลงไปต้มนะคะ สาวสกลมีเทคนิคอย่างหนึ่งใช้หนังยางเลยค่ะ มัดหัวกับท้ายของไส้อ่อนของเราเนาะ เพื่อที่ไส้ข้างในมันจะได้ไม่หลุดออกมา มันจะอร่อยค่ะ สาวสกลต้มไส้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ไส้ของเราอ่อนนิ่มดีนะ แล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆพอดีคำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยเครื่องปรุงของเราก็คือน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ รสดี1ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ10ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลย แล้วเราก็เอาไส้อ่อนของเราลงไปทอดในน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะ เพื่อที่แป้งของเรามันจะได้เกาะกับตัวไส้ดี ถ้าเกิดเราตั้งน้ำมันไม่เดือด แป้งของเราจะหลุดออกจากไส้ค่ะ จะไม่มีความกรอบนะ พอแป้งเราสุกดีเริ่มออกเป็นสีทองเหลืองนะคะ เพื่อนๆลดไฟลงนะ ให้ทอดเป็นไฟกลางไม่งั้นไส้ของเราจะไหม้ ทอดไปเรื่อยๆ พอไส้เราเริ่มสีออกน้ำตาลเข้มเริ่มสุกได้ที่แล้ว ครั้งสุดท้ายเพื่อนๆก็เทกระเทียมลงไปเจียวพร้อมกับไส้ของเราเลยนะคะ ช่วงนี้รีบคนนะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้ แค่ประมาณสัก 5 นาทีค่ะ พอกระเทียมเราเหลืองสวยงามก็รีบตักขึ้นเลย เราก็จะได้ไส้อ่อนทอดกระเทียมที่น่ากินพร้อมกับกระเทียมหอมๆ ได้กลิ่นไป3บ้าน8บ้านเลยนะ กรุบๆกรอบๆรสชาติใช้ได้เลยค่ะ ไปกินกันเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่าเด้อจ้ามื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องกินไส้อ่อนทอดกระเทียมเนาะแต่แน่ๆ <laughs> เหมือนวิธีกะที่สาวสกลเฮ็ดในต้นคลิปมาแหละเนาะพี่น้องเปลี่ยนจากที่เรากินไส้อ่อนย่างคราวนี้เราก็มากินไส้อ่อนทอดกระเทียมใส่กระเทียมหลายๆเจียวหอมๆพี่น้อง จะบอกว่ามันกรอบมากจริงๆมันกินกับตำมะฮุ่งบ้านเฮาก็ได้เนาะแต่ว่าตำมะฮุ่งเฮาก็กินดุแล้วก็เลยกินกับข้าวเหนียวนี่แหละแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆราดจ้ำบ่แม่นราด มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อกินข้าวกับสาวสกลอย่าลืมเด้อจ้ากดติดตามกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจเบิ่งสาวสกลให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อร่อย กรอบกรามสะเทือนเลย <laughs> กระเทียมเจียวหอมๆเลยจ้ะ
สีในกล้องมันอาจจะดูดำๆแต่ข้างนอกจริงๆมันสวยมากเลยนะเหลืองอร่ามเลยอ่ะ ตอนทอดนี้คุณป้าข้างบ้านถามเลยอ่ะ หนูทำอะไรกินลูกเหรอวะ <laughs> กระเทียมมันหอมเวลาเราเอากระเทียมลงไปทอดอ่ะ ไม่เหนียวเลยจ้ะอร่อยอร่อยจริง เป็นกับแกล้มที่ดีมากเลยอ่ะ <laughs> ใครมีปาร์ตี้เนาะ เมนูนี้แนะนำเลย น้ำจิ้มก็อร่อยมากอ่ะ กรอบๆจ้ะ แซ่บ มื้อหลัง ถึงก็ตำบักหุ่งเนาะ แทนแคบหมูกับ แทน ท้องปลาแซลมอนของสาวสกลเลย น้ำจิ้มเน้นๆจ้ะ อร่อยมาก อร่อย สาวสกลกะพาพี่น้องมากินไส้อ่อนทอดกระเทียมเนาะจ้ะ กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเลย โอ้ย กรอบๆ กรอบสะท้านกรามเลยเนาะ แล้วก็ยังมีควันหลงของตรุษจีนเด้อพี่น้องเด้อ ยังมีส้มอยู่ ส้มสวยๆ หวานๆ เหมือนเดิม จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวสกล เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆ ช่องน้อยๆ น้อยๆ อีหลี <laughs> เนาะ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนรับชมสาวสกลแบบนี้เรื่อยๆ นานๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ ต้อนรับตรุษจีนนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย